ดีที่พอมันจะดูถูกเราพอดีมันโชคดีว่าเราดันใส่ข้อมือนาฬิกาติดไปเป็นโรเล็กก็เลยหันไปมองอีกทีก็เลยเลิกดูถูกหันว่าโอ้เฮ้ยใส่โรเล็กด้วยนี่หว่าเราก็เราก็เสียความรู้สึกกับเพื่อนคนนี้ว่า
เออ ครับ
คำแรกที่พูดเนี่ยคือคำดูถูกขายพระหรือคำที่สองพอมันเห็นเราใส่โรเล็กมันก็ค่อยหยุด
เออ อืม
ดูถูกนิดนึงก็บอกว่าก็ก็พออยู่ได้พอพอมีรายได้อยู่ได้
อืม
เราก็ถามอย่างสุภาพแล้วตอนนี้ไม่เจอนานเธอทำเลยเขาก็บอกว่าเขาอยู่บริษัทเกี่ยวกับน้ำมัน
ๆครับ อ
ซึ่งดูแล้วมีเกียรติในสังคมมากกว่าเรา
ืม อืม
แม่จะทำยังไงวะให้เพื่อนคนนี้เนี่ยแม่งหุบปากในการดูถูก
อืม หมั่นมากเลย เออ
ดูถูกเราจ่ายเงินค่าเนี่ยค่าหาหมอให้อีกคนหนึ่งไปดูให้มันขับอะไรมาวะมันขับโตโยต้าเดี๋ยวจะต้องแกล้งมันแบบว่าเบาๆเล็กๆเล็กๆในการแกล้งคนเนี่ยนะ
อา เออ แกล้งยังไง?
รีบไปเอารถเบนซ์ขับมามันก็ต้องไปรับพ่อแม่อ่าเบนซ์แล้วก็ขับมาปุ๊บขับมาจอดข้างๆมันแล้วก็เปิดกระจกไปก่อนนะเกียงศักดิ์
ตอนนั้นมีเบนซ์แล้ว ตอนนั้นมีเบนซ์แล้ว <laughs>
ให้แม่งรู้ว่านี่อาชีพที่มึงดูถูกเนี่ยกูขับ
เออ
รถแพงกว่ามึงตั้งหลายเท่า